ลิ้นติดโปรแฟร์ 68 เปิดตลาดคึกคักจันจิร่วมชิมช้อปของอร่อยโปรฉ่ำรับซัมเมอร์ เปิดแล้วค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ 68 อิ่มหนำสำราญของก้องปิยะ ท็อปดารณีนุชยกคาราวานของอร่อยต้อนรับซัมเมอร์นี้เชิญเหล่านักช็อปนักชิมหลบร้อน มาเดินเลือกของอร่อยกันอย่างคึกคักทำเอาพ่อค้าแม่ขายปลื้มใจสุดๆ ยกขบวนของอร่อยมาเสิร์ฟพร้อมโปรฉ่ำกันทุกร้าน ขายดีกันตั้งแต่วันแรกเปิดตลาดให้ลูกค้าได้เลือกสรรเมนูอร่อยแบบเย็นฉ่ำภายในงานได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดี คุณเกษรินมณีรัตน์ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 3 คุณนันทพรเทพเทวิน ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน คุณเสกศักดิ์พรเพ็ง Area Manager ตัวแทนบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน รวมด้วยท็อปดารณีนุชเฟิร์สเอกพงศ์ผัดไทยดีใจดีดีดีทงทงมกจก มาร่วมเปิดร้านและเปิดงาน อีกทั้งเจ้าแม่ตลาดก้องปิยะอย่างชวนสาวสวยเซ็กซี่จันจิจันจิราจันพิทักษ์ชัย มาร่วมช็อปชิมเมนูคลายร้อน พร้อมอาสาชวนชิม ความอร่อยให้ทุกร้านค้า ส่งกำลังใจให้เหล่าพ่อค้าแม่ขายและสนุกสนานกับลูกค้า ที่มาอุดหนุนในงานอย่างใกล้ชิด งานนี้สาวจันจิถึงกับเอ่ยปากของดีของเด็ดอร่อยฟินจันจิโอเคค่ะ เรียกว่าใครมางานนี้ไม่ต้องกลัวพลาดค่ะ เจ้าของตลาดรวบรวมเมนูคาวหวานกว่า 1,000 เมนู ครบจบรวมถึงร้านค้าดาราต่างมาเสิร์ฟความอร่อยกันแบบจุกๆในงาน ลิ้นติดโปรแฟร์ 68 อิ่มหนำสำราญ วันนี้ถึง 19 มีนาคมนี้ณชั้นจีเซ็นทรัลพระราม 3 มาชิมช็อปของอร่อยพร้อมโปรช่ำๆกันนะคะ
ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ เอ๊ะครั้งนี้ครั้งที่สอง
ของเริ่มปีนี้นะคะ
ปีนี้ค่ะ ปีนี้ครั้งที่สองของปีนี้ค่ะ
อ่า
ปีนี้เรามีแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ
ซัมเมอร์
บอกก่อนว่าต้อนรับซัมเมอร์นะคะที่เซ็นทรัลพระราม3ครั้งนี้ก็เรียกว่ามากว่า 60 ร้านค้า เมนูก็เกือบ 1,000 เมนู
ใช
นะคะ เพราะว่านับแต่ละร้านค้าเนี่ยก็หลายร้านหลายร้านเนี่ยก็นำมาหลายเมนู
่
<laughs> ก็ไปเรื่อยๆก็เกือบพัน
พันค่ะ
นะคะ ก็เรียกว่าวันนี้มากันเราก็เลือกของอร่อยมาให้เต็มที่เลย โดยที่คุณท็อปกับพี่ก้องเองก็คัดเลือกมาพยายามหาสิ่งดีๆมาให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแฟนลิ้นติดโปรค่ะ
ก็เป็นสีสันของชีวิตในช่วงฤดูร้อนอย่างนี้นะคะ เป็นแนวของการหาของอร่อย ภายในห้างเย็นๆ พอกันทีไปเดินข้างนอกฝุ่นก็เยอะ ร้อนก็ร้อน มาที่เซ็นทรัลพระราม3นะคะ มีของอร่อยที่เราคัดสรรมาจากรายการลิ้นติดโปรนะคะ มาที่ลิ้นติดโปรแฟร์นี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
และเรารวมของเด็ดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยจ้อปูแม่วันนานะคะ หรือหมูยอนครพนมนะคะ หรือว่าร้านของดาราอย่างที่คุณเฟิร์สอย่างเงี้ย
โอ้โห
พูดถึงว่าอร่อยมากๆเลยคุณเฟิร์สขายก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
พาย
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเรือลำพายนะครับ น้ำซุปร้อนๆ น้ำปรุงรสชาติเด็ดๆ แซ่บๆ มากินอยู่ในแอร์เย็นๆ แบบนี้ โอ้โห อร่อยสุดๆ แล้วครับ
เนื้อหมกตับหมก
มีเนื้อหมกตับหมกก็ดีบอกได้อยากกินหมกบอกได้
เออ
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
เลยครับ แซ่บแห้งหมูแซ่บแห้งเนื้อมี
อร่อย อร่อย พี่ก้องชอบมากแซ่บแห้งของเขาอร่อยจริงๆค่ะ
ใช่
ครับขอบคุณครับ
แซ่บ
อันนี้ของคุณเฟิร์สเอกพงศ์
ครับผม
ต่อไปของคุณผัดไทยขายอะไรคะ
ผัดไทยเป็นแตงโมสมูท ตี้เนื้อล้วน 100% ไม่ใส่น้ำตาลไม่อะฮะ
ตอแหล
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำแข็ง อะไรวะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำแข็งเนื้อล้วนๆค่ะมากินเลยค่ะเอ๊ะเดี๋ยวตก
ไม่ใส่น้ำเชื่อมด้วยนะ
ไม่มีน้ำเชื่อมไม่มีอะไรเลยค่ะ
ผัดไทยอ่ะน่าสงสาร
แต่มีแก้ว
ไม่มีแตงโมด้วยไม่มี
มีแก้วมีแก้วนะ
แต่เขาแคะเม็ดออกแคะเม็ดออกแล้ว
ลูกหนึ่งอะค่ะทำได้ไม่เกิน4แก้ว
ค่ะคำนวณดูแล้วเขาก็เลยขายแค่วันละ10
จริงๆ
แก้วเพราะเขาแคะเม็ดไม่ไหว
limited
รีบซื้อนะคะแก้วละ80 บาทเท่านั้น
80 เองแล้วก็ทานแตงโมของพี่ผัดแล้วนะคะเวลาไปทานน้ำแตงโมที่อื่นจะรู้เลยว่าของแท้เป็นยังไง
นี่คุณไม่ถูกกับเจ้าของตลาดป่ะฮะเขามายืนกระซิบกับดิฉันบอกว่ามันเอาน้ำเชื่อมฉีดลงไปในแตงโม
ฮะ
พูดอย่างเงี้ยค่ะคุณไม่ถูกกับเขาเหรอฮะ
เอ๊ะ ดิฉันจะเผาอีหลวงจีนนี่นะคะคุณต้องทองขายอะไร
อ่ะคุณต้องอะไรคุณต้องมาอะไรค่ะ
เข้าไปสิ
ลูกชิ้นอะไรครับคุณลูกชิ้นคุณอ่ะที่ไปรับของคนอื่นรับ
เป็น ลูกชิ้นหมูพรีเมียมค่ะ
ของอื่นมาขายต่ออ่ะ
และของฉันเองฉันมีโลโก้ของฉันเองแบรนด์ของฉันเองเป็นลูกชิ้นหมูพรีเมียมและสังเกตได้ที่ถุงนะคะเราเป็น food grade สามารถฉีกแล้วก็เวฟได้เลย
แล้วดิฉันซื้อนะคะซื้อกับเจ้าตัวเนี่ยไม่อยากได้เลยเพราะว่าขอแค่ซื้อแล้วเอาโลโก้หน้าเขาออกเพราะว่าไม่งั้นลูกชิ้นจะไม่น่ากินแต่พอเอาหน้าเขาออกลูกชิ้นดีมากแล้วน้ำจิ้มเนี่ยเป็นน้ำจิ้มโบราณอร่อยมาก
นะคะ น้ำจิ้มเนี่ยนะเป็นสูตรของคุณแม่คุณแม่หนูป่วยติดเตียงกว่าจะได้น้ำจิ้มสูตรนี้มาคุยกับแม่อยู่3 เดือน
แม่พูด
กว่าจะได้สูตรมาเพราะจะกินกันเถอะค่ะ
พอแม่ให้สูตรปุ๊บแม่ไปเลย
ไปเลย
แม่สบายใจ
เอาเดี๋ยวดิฉันไปเอาหมูมาเลยไหมฮะ
เอาคุณนะคุณต้องขายอะไร
เอามาค่ะ
ขอหมูค่ะ
เรียกที่รักที่รักที่รัก
เอาพี่ไมโลมาด้วย
ที่รัก ที่รักหมู
เธอ
พี่ไมโลถือมาพี่ไมโล
เด้งหมูเด้ง หมูเด้งของหมูเนี่ยหมูเด้ง
มาหมูแดงหมูแดงหมูแดง
ได้มาแค่นี้จริงๆเรามีหมู
เขาได้กันเขาก็ไปเจอหมูเด้งเขาเจอที่ร้านหมูเด้ง
ไม่ใช่หมูเด้งหมูเด้งมาอยู่ที่ร้านหมูเด้งอยู่ที่สวนสัตว์ค่ะ
แต่เด้งเด้งเด้งที่ห้องนอนทุกคืน
นี่มันอะไรเนี่ย
มันก็ต้องเด้งบ้าง
มันเขาไม่ได้เด้งแล้วเขาเก็บกดเอาอย่างนี้ของดิฉันขายเป็นหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวอยากจะชิมหมูชิมเนื้อมาได้แล้วก็มีปลาร้าสับนะคะซึ่งทั้งหมดเป็นงาน
อร่อย
homemade เพราะว่าคุณน้าเขาเนี่ยตำจนกระทั่งผัดปลาร้าจนแขนหักแล้วไม่ยอมใส่เปลือกแต่ก็ยังผัดอยู่
โอ้ย อีนี่
แม่
เวลา
แขนหัก
ฟังเนี่ยควรใช้วิจารณญาณในการฟัง
พูดจริงนะ
แขนหักแล้วไม่ใส่เปลือก
ไม่ยอมใส่เปลือก
ตอนนี้กระดูกหลุดมาอยู่ในปลาร้าสับแล้วนะ
แล้วนี่เราก็มีเป็นแบบแช่แข็งนะคะแล้วก็มีแบบทอดที่หน้าร้านด้วยแล้ววันนี้ก็มีหมูฝอยด้วยนะคะปลาร้าผัดของเราอยู่ทางด้านโน้นนะคะไปชิมได้วันนี้มีสินค้าใหม่เป็นมะเขือเทศออร์แกนิกพันธุ์ฮอลแลนด์อยู่ไหนอะ
มาอยู่นี่มาอยู่นี่ มาอยู่นี่มาอยู่นี่
ฮอลแลนด์ก็มีเกาหลีก็มีแล้วก็เป็นพันธุ์ต่างๆมะเขือเทศฮอลแลนด์เกาหลี
อะไรนะ มะเขือเนี่ย กูเห็นเก็บหลังบ้านนะ
รับรองเลยว่าไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้ราคานี้ ได้ถูกกว่านี้
ได้ ถูกกะดี
อย่างจันจิได้ พูดไหนไปบ้าง
ค่ะ
โอ้เมื่อย
ชิมน้ำแตงโมค่ะ อร่อยมากสดชื่น
อร่อยอร่อย
แตกต่างจากที่อื่นไหม
หวานฉ่ำแตงโมค่ะแตงโ
หวานเพราะ
เป็นแตงโมล้วนมันแล้วเราจะได้กลิ่น
ม
จะได้ confirm งานจากปากอ่ะ
แตงโม
ค่ะ
พี่ก้องบอกว่าอะไรนะลูก เพราะว่าหวานเพราะอะไรนะ
เพราะฉีดน้ำเชื่อมเข้าไปในแตงโมใช่ไหมคะ
ซึ่งจริง ๆ แล้ว
ใช่
ฉีดหรอ
โอ้ยตบนะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาเดินของเยอะมาก
โอ้ของกินเยอะมาก ๆ เลยค่ะ คือแบบอยากทานทุกร้านเลยจริงๆคิดว่าเสร็จงานก็จะเดินซื้อกลับบ้านค่ะ
แล้วมาริโอชอบกินอะไรคะ จะซื้ออะไรไปฝาก
ก็กินจันจิสิคะ
บอกมาริโอถ้าเบื่อจันจิกินจันอับไม่ได้
ไม่ได้กินจันไรต่อก็ได้นะ
หนูจันกระเพาะค่ะ
ค่ะ
โอ้ค่ะพอแล้ว
ค่ะ
อย่าคุกคามมาริโอ
มาริโอเขาเคยเป็นของฉันมาก่อน
หยุดพูดเขาเป็นตรงไหน
เขาเคยเป็นลูกมาก่อน
ทุกคนค่ะถ้าเกิดอย่าลืมนะคะแวะมาได้เลยนะคะวันนี้นะคะถึงวันที่ 19 มีนาคม
วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ฮะ
13 ค่ะยังมีสมองค่ะถึงวันที่ 19 มีนาคมนี้นะคะ มีเพียงแค่ 7 วันนะคะอย่าลืมมากันนะคะวันที่ 13ถึง19 มีนาคมนะคะ มีแค่ 7 วันกับพลาดและพลาดเลยนะคะ วันที่ 8 มาต้องเผาแล้วนะคะอยู่แค่ 7 วันมาเลยที่เซ็นทรัลพระราม 3 ชั้น G ค่ะ
สามเทคกันไหนว่ามีสมองไง